พอได้เจอกับ culture ของ classic menswear ผมมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันตอบโจทย์เพราะ range กว้าง ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบกระเป๋ามาก แล้วก็เป็นคนที่ explore หนังเนี่ยคือแทบจะทุกประเภทเลย
ครับ
อุ้ยคุณต่อครับ อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คืออะไรครับ
อ๋อ สงสัยคนน่าจะหาการไม่ควักแล้วตอนนี้
เนี่ย <laughs> เอากลับบ้านกันเลยอย่างนี้
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในรายการของ Saphir Talk and Shine นะครับผมวันนี้เรามี guest คนพิเศษนะครับ เป็นคุณจ็อบ Martinphu นะครับผม
นี่ต่อสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
คุณจ็อบสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
ครับก็ครับคุณจ๊อบ วันนี้เป็นรายการที่แบบจะพูดคุยสบายๆแล้วก็
ครับ
อาจจะแบบมีให้แนะนำความรู้เกี่ยวกับการใช้งานรองเท้าเครื่องหนังไปด้วยนะครับผม
ครับดีใจมากเลยแล้วก็เป็นเกียรติมากครับที่ได้มาออกในรายการ
ครับผม
Talk and Shine ของคุณต่อครับ
ได้ครับก็จริงๆก่อนอื่นเลยเนี่ยผมแน่นอนเห็นคุณจ๊อบทำคลิป YouTube
ครับ
เยอะมากในช่อง Martinphu ใช่ไหมครับก็คุณจ๊อบจะไปสัมภาษณ์ไปแนะนำรีวิวสินค้าต่างๆเยอะเลยแต่ว่าเข้าใจว่าน่าจะเป็นครั้งแรกๆเลยที่มี คนได้เข้ามาสัมภาษณ์ทางคุณจ๊อบ
รู้สึกดีใจมากคุณต่อที่จะได้มีโอกาสมาออกรายการคนอื่นบ้างใช่ครับ
ครับผม ครับ ได้ครับก็ผมก็เป็นเหมือนเพื่อนๆทุกท่านแหละอยากทราบเลยว่าแบบ ชื่อ Martinphu เนี่ย
อืม
มาได้ยังไงครับผมคุณจ๊อบครับ
Martinphu เนี่ยเริ่มต้นจากการเป็นแฟชั่นบล็อกเกอร์ในปี 2009 จนถึงตอนนี้ 2024 ก็ยังอยู่นะครับ
ครับ
บล็อกก็ยังอยู่ครับ เริ่มต้นด้วยการเขียนคอนเทนต์แฟชั่น
อ๋อ ครับ
จนเรียกว่าได้เป็นแฟชั่นบล็อกเกอร์คนแรก ๆ เลยที่มีโอกาสไลฟ์สมัยก่อน Facebook ยังไม่มีไลฟ์นะฮะ ได้ไลฟ์Proenza Schouler คือเป็นแบรนด์แบบแฟชั่นแบบ
อืม
top เลย แล้วก็ทำมาเรื่อยๆครับ จนถึงยุคที่คิดว่า YouTube เนี่ยกำลังมา
อืม
ก็เลยเริ่มทำ YouTube ควบคู่กันในทุกๆแพลตฟอร์มครับ
YouTube ครับ
ก็เรียกว่าเป็นชื่อจริงกับนามสกุลคุณพ่อผมเป็นคนจีนครับ จริงๆ คือแซ่ภู คนจะคิดว่าผมเนี่ยชื่อภู ชื่อจริงผมชื่อมาตินครับ นามสกุลซับภูสิริวงศ์ก็เลยเอาชื่อจริงกับนามสกุลมารวมกันเป็น Martinphu ก็เลยกลายเป็นแบบ personal branding ของตัวเอง
ครับ
แล้วก็กลายเป็นทั้งยูทูบเบอร์ได้มีpart ของ influencer แล้วก็เป็นครูสอนบุคลิกภาพครับ
ครับ แล้วปัจจุบันคุณจ๊อบทำอะไรอยู่บ้างครับผม
ในปัจจุบันก็ยังเป็นครูสอนบุคลิกภาพอยู่เหมือนเดิม 18 ปีที่ผ่านมาครับ เมื่อก่อนผมสอน To be number one
อ่า
เป็นอาจารย์พิเศษอยู่ที่มหาลัย แล้วก็เป็นทั้งแบบ consult เกี่ยวกับเรื่องของการ training แบรนด์ luxury ต่างๆ ที่หลายๆคนเนี่ยเข้าไปใช้บริการในห้างสรรพสินค้า รวมถึงเวทีการประกวดนะครับ
อ๋อ
อย่างปีล่าสุดก็เป็น Mr. International Thailand ซึ่งเป็นคนทั้ง
ครับ
training ด้วยแล้วเป็นกรรมการตัดสินการประกวดด้วย Fight Your Fat นะฮะหรือว่า Miss Grand ก็เพิ่งส่งประกวดณตอนนี้ก็ยังมีอยู่หนึ่งจังหวัดที่ทำเบื้องหลังรวมถึงศิลปินนางแบบดารานักแสดง
อืม
ครับครับ
เหมือนแต่ก่อนเนี่ยผมเห็น คุณจ๊อบน่าจะใช้ item ที่เป็น แบรนด์เนม High Street High End ใช่ไหมครับ แต่ว่าเหมือนหลังๆก็เหมือนกับมีการเปลี่ยนมาทาง
ครับ
Classic Item หรือ Classic Menswear มากขึ้น ตรงนี้ทำไมถึง ปรับเปลี่ยนมาครับผม
คือผมเดินทางมาถึงจุดที่แบบพอ Luxury หรือแฟชั่นเนี่ยมันไปถึงจุดที่เรียกว่าเป็น Ultra Lux ก็คือมันสุดในสุดแล้วใช่ไหมครับ ผมอยากจะหาอะไรที่มันแบบว่า มี range ที่กว้าง
อืม
คือ Luxury เนี่ยมันจะเริ่มต้นด้วยของที่ finest มากๆแต่บางครั้งชีวิตมนุษย์มันไม่จำเป็นต้อง
ครับ
fine ขนาดนั้น
ครับ
แต่อยากจะได้อะไรที่แบบลงทุนแล้วใส่ได้นาน แล้วใส่ซ้ำได้ แล้วยิ่งเก่ายิ่งดูขลังยิ่งมีคุณค่า
อืม
แล้วก็มี range ที่กว้าง ผมก็ทำ research นะครับคุณต่อ แล้วปรากฏว่าเอ้ยมันมีคำหนึ่งคือคำว่า classic menswear ตัวเองเนี่ยใส่สูทอยู่แล้ว ใส่เครื่องหนังใช้เครื่องหนังอยู่แล้ว พอได้เจอกับ culture ของ classic menswear ผมมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันตอบโจทย์
ครับ
เพราะ range กว้าง
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่ามัน value for money คือเราลงทุนไปหนึ่งครั้งเนี่ยเราแทบจะใช้ได้ตลอดชีวิต
ใช้ได้ระยะยาวเลยทำจาก
แล้วที่สำคัญเนี่ยของที่เป็นคลาสสิกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะแบบยิ่งเก่ายิ่งขลัง
ครับ
ถ้าเราดูแลรักษาเป็นครับ
ผมเข้าใจว่าคุณจอนเนี่ยมีรองเท้าค่อนข้างเยอะ แล้วก็อีกอย่างนึงคือกระเป๋า ทีเนี้ยแน่นอนว่าพอเรามี item ที่ทำจากเครื่องหนังพวกนี้แล้วเนี่ยเราต้องดูแล คุณจ๊อบ ปกติดูแลพวกเครื่องหนังรองเท้าบ้างไหมครับผม
ส่วนใหญ่ก็จะมีการดูแลพวกแบบครีมหรือไม่ก็เป็นอะไรที่มันจะต้องกันน้ำ
อ่า
เพราะว่าบ้านเรานี่ฝนตกช่วง
ครับ
หน้าฝนนี่ครับก็ต้องมีการกันน้ำมีนู่นนี่นั่นครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดอะไรบางอย่างก็เอามาให้ทางผู้เชี่ยวชาญ
อ่า
ที่เขาแบบ แก้ปัญหาบางจุดครับแต่ส่วนใหญ่ก็มีส่วนที่เป็น
อ่า
care ของตัวเองอยู่แล้วครับเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องหนังครับ
ครับ ครับผมแล้วคุณจ๊อบรู้จักแบรนด์ Saphir มาก่อนไหมครับผม
รู้จักครับแน่นอนว่าใครที่อยู่ในวงการ luxury หรือเครื่องหนังเนี่ยต้องรู้จักอย่างแน่นอนเพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ที่ดีมากๆเก่าแก่แล้วก็เรียกว่าดูแลเครื่องหนังระดับโลกเนี่ยมาเยอะมาก
ครับ
วันนี้คุณต่อผมเซอร์ไพรส์ครับแอบเอามาด้วย
อ๋อเหรอครับ
หนึ่งชิ้นครับนี่นะครับ อันนี้เป็นของที่
อ๋อ อินบูเนอร์
ใช้แล้วก็ขาดไม่ได้เลย
ครับ ครับเป็นตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็น protector spray ครับใช้ได้กับ หลากหลายวัสดุแล้วก็ผมว่าเป็น item ง่ายๆที่แบบทุกคนสามารถซื้อมีติดไว้แล้วก็ใช้ได้จริงๆเนี่ยหลายๆท่านไม่ทราบว่าแบบ Saphir เนี่ยเขาใช้ได้กับพวกนอกจากรองเท้านะครับจริงๆใช้กับเครื่องหนังกระเป๋าเข็มขัดหรือเป็น
ครับ
leather good อื่นๆใช้ได้หมดเลยแล้วก็ผมเห็นวันนี้คุณจ๊อบ
อืม
มีตัวกระเป๋าที่ทำจาก Exotic แล้วก็ผมเชื่อว่า เพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยอยากจะได้ความรู้เกี่ยวกับ หนัง Exotic
ครับ
แล้วก็คุณจ๊อบเนี่ยน่าจะให้แชร์ข้อมูลหรือแชร์ความรู้ตรงนี้ได้ดีมากๆอยากจะรบกวนคุณจ๊อบด้วยครับ
ได้เลยครับคุณต่อผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบกระเป๋ามากทุกคนทราบแล้วก็ชอบเครื่องหนังแล้วก็เป็นคนที่
ครับ
explore หนังเนี่ยคือแทบจะทุกประเภทเลย
ครับ
สูงสุดของหนังในวงการหนังชื่อว่าหนัง exotic ซึ่งจะมีจระเข้นะครับมีปลากระเบนมีออสทริชคือหนังนกกระจอกเทศมีหนังงูนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ หนัง lizard ก็คือหนังกิ้งก่ายักษ์อันนี้เป็นหลักๆในวงการ luxury
ครับ
คราวนี้หนังที่เป็น exotic ก็อย่างเช่นตัวนี้เป็นจระเข้
อ่า
แต่ว่าจระเข้จริงๆเนี่ยเขามีหลากหลายสายพันธุ์นะคุณต่อ ในวงการ luxury ก็จะมีพันธุ์ที่มาจากออสเตรเลียเขาเรียกว่า Porosus scale ของน้องเขาก็จะแบบเล็กๆ มีความ fine เอาไปทำกระเป๋าใบเล็ก
อ่า
ถ้าเป็นขนาดที่แบบกลางจนถึงใหญ่ก็จะเป็นพันธุ์ที่ชื่อว่า Niloticus จากประเทศจาก South Africa ถ้าเป็นแบบดู strong หน่อยตารางเป็นสี่เหลี่ยมแบบจัตุรัสก็จะเป็น alligator แล้วก็ถ้าเป็นแบบทำเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆหรือกระเป๋าใบใหญ่มากก็จะเป็นพันธุ์ siamensis คราวนี้ในใบนี้เป็นกระเป๋า
อ่ะเลยที่นำมาวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ชื่อรุ่นมาติน ดีใจมากภูมิใจมากที่ได้เอาน้องมาออกในรายการครับ
ครับ
ใบนี้เกิดขึ้นจากก่อนที่ คุณฟ้าจากเมซอง SVM ไปทานข้าวเลี้ยงวันเกิดครับ แล้วบอกว่าผมก็บอกว่าผมอยากได้กระเป๋าใบหนึ่งที่เป็นทรงตั้ง
ครับ
แล้วมีฟังก์ชันราคาแบบตอบโจทย์ น้องฟ้าก็เลยไปทำการบ้านมาก็เลยได้ออกมาเป็นกระเป๋าใบนี้
เป็นมาติ
ซึ่งเขาเลือกสเกลเป็นหนัง Niloticus ที่ square ของเขาเนี่ยคุณต่อจะเป็นลักษณะก็คือเหมือนกับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ครับ
แล้วความเป็น Luxury นี่คือสเกลของหนังจะต้อง match กับ proportion ของกระเป๋า นี่คือความเป็น Luxury จริง ๆ
ครับ
ตรงนี้ด้านข้างก็จะไม่มีการต่อหนังเลย ก็คือนี่คือ Luxury ครับ ก็คือไม่มีการประหยัดหนัง ในส่วนของสายก็จะต้องเป็นพันธุ์เดียวกัน ถ้าใบนี้เป็น Niloticus อันนี้ก็ต้องเป็น Niloticus
ต้องเหมือนกันอ่า
ก็เห็นไหมฮะ เม็ดของหนังหรือสเกลหนังก็จะมีความ
ครับ
ละเอียด แล้วก็ต้องมีความสวยงาม แล้วก็เวลาที่เราสะพายเนี่ยก็จะต้องเข้ากันกับล็อตของหนังครับ
ครับ ครับ
แล้วก็พอได้กระเป๋ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ไปจัดการนะฮะเป็น wallet อันนี้ก็เป็นหนัง exotic เช่นเดียวกันครับ ก็เลยเป็นใบหนึ่งที่แบบว่าชอบมากๆ
อืม
แล้วก็คิดว่ามันเป็นประวัติศาสตร์ในการทำงานนะคุณต่อ แล้วก็เขาก็ตั้งชื่อว่าเป็นรุ่นมาติน
มาติอืม
แล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไม่ค่อยมีใครกล้าไปแตะต้อง เพราะว่าแพงมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะจะดูแลหรือว่าจะแคร์ยังไง
ครับ
แต่ว่าวันนี้ผมเชื่อว่าคุณต่อน่าจะมี Product ที่ดูแล
ใช่ครับวันนี้เดี๋ยวใน part ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาใช้ตัว Saphir เนี่ยในการดูแลเพราะว่าปกติแล้วจริงๆผมว่า Exotic ก็น่าจะมี finishing หนังอยู่ 2 แบบนี่แหละครับแบบ
ครับ
matte finish หน่อยแล้วก็แบบ smooth finish แต่ว่าวันนี้ รู้สึกว่าจะเป็น smooth ทั้งหมดเลยก็เดี๋ยวมาแนะนำวิธีการดูแลแบบ
อ่า
ไม่ยากมากนะครับแบบเพื่อนๆทุกคนสามารถทำตามกันได้ที่บ้านโอเคครับทีนี้นอกจาก หนัง Exotic หรือกระเป๋า Exotic แล้วเนี่ย
ครับ
มีกระเป๋าหรือแบบเครื่องหนังอะไรที่คุณจ๊อบชอบใช้เป็นพิเศษไหมครับผม
มีอีกใบหนึ่งเป็นกระเป๋าทรง tote แล้วถือว่าเป็นแบบ favorite ของผมเลย เป็นใบที่แบบผมชอบแล้วก็ใช้งานบ่อยที่สุด
อ่า ครับ
เป็นใบนี้ครับ หนักเล็กน้อยเพราะว่าวันนี้เอาของมาแบบเยอะมาก
โอ้โห ครับ
นี่นะครับก็เป็นใบหนึ่งที่แบบชอบมาก สังเกตดูว่าผมเนี่ยจะเลือกกระเป๋าที่เป็นสีเข้ม
อืม ครับ
เป็นหลักก่อนครับ Martinphu จริงคือสีดำก่อนเสมอ
ครับแล้วถ้าสมมติเป็นหนังอะเป็นหนังประมาณเนี้ยคุณจ๊อบ
ครับ
ดูแล บ้างไหมครับ
อันนี้นะครับด้วยความที่ผมได้มาจาก Refinement เนาะ
ครับ
ผมก็ให้ Master น้ำช่วยดูแลให้ครับก็คือมาทำคอนเทนต์อะไรบ่อยๆก็เลยบอกว่าคุณน้ำครับช่วยดูแลเพราะว่า
โอเคครับ จัดการให้หน่อย
จัดการให้หน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะฟื้นคืนชีพได้ตลอดเวลา
ครับ ครับ
นี่คือสิ่งที่ผมชื่นชอบของความเป็น classic menswear ครับคุณต่อ
ครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพา สาธิตวิธีการดูแลหรือว่าแคร์กับกระเป๋านะครับเดี๋ยวเริ่มกันที่
ครับ
Exotic ก่อน เดี๋ยวขอพรมวิเศษนะครับ
อุ้ยคุณต่อครับอันนี้คืออะไรครับอันนี้คืออะไรครับ
อ๋อ อันนี้เป็นเหมือนเป็นpolishing mat ครับของ Saphir
โอ้โห
เป็น product line ที่ทำที่ฝรั่งเศส ก็เขาจะมองแบบว่าเสร็จเนี่ยครับ ตามชื่อเลย
โอ้โห
polishing mat
คืออยากขัดรองเท้าขึ้นมาเลยพอมีสิ่งนี้
ใช่แล้วกลางใช่เราจะวางโต๊ะหรือวางไหนก็ได้แล้วก็ ลุยได้เลยครับ
โอ้โหเท่มาก
จริงๆขั้นตอนแรกก็ จะเป็นการใช้เหมือนกับใช้แปรงขนม้านะครับในการเหมือนปัดเอาพวกฝุ่นเอาพวกอะไรคราบสกปรกออกเบื้องต้นก่อน
อ่า ทำไมเราถึงต้องใช้แปรงขนหมาคุณต่อ
ครับ แปรงขนม้าก็เป็นแปรงที่มีขนที่กำลังนิ่มพอดีครับในเหมาะกับการแบบเอาพวกฝุ่นเอาพวกอะไรออก
ครับ
แล้วก็ ครีมหลักในวันนี้ครับเป็น เหมือนตัว clean condition แล้วก็ให้ความเงาเล็กน้อย จะชื่อว่าตัว
ครับ
Saphir Reptile นะครับผม
เว็บไทย
ใช่ก็คือจะใช้ได้กับหนัง Exotic Skin ทุกประเภท Exotic Leather ทุกประเภทเลย
อื ม
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบมีหนัง exotic อยู่แล้วแล้วแบบไม่กล้าดูแลไม่กล้าบำรุง
ครับ
ให้ Saphir เขาแบบดูแลได้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เป็นแบรนด์ที่แบบว่าดูแลหนัง exotic ของแบรนด์ระดับโลกเยอะมาก
ใช่ครับใช่ก็เป็นอยู่แบบเบื้องหลังแหละครับในการแบบผลิตให้
อ่า เบื้องหลังนะครับ แบรนด์น้องม้าอะไรอย่างนี้
แบรนด์ในฝรั่งเศสในยุโรปที่เรา
อ่าที่เรารู้จักนะน้องม้าเขาก็เป็นคนมันไว้ใจได้
คุ้นหูกันอยู่ ใช่ครับใช่ ใช่ครับไว้ใจได้เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้จากฝานะครับพอดีว่ายังมีอยู่แล้วก็แตะที่ครีมอาจจะแตะประมาณเหมือนเท่ากับเม็ดข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า ครับ อืม
แล้วก็โอเคแล้วก็ลงไป ในบริเวณที่ ต่างๆที่เราต้องการนะครับผม
ครับ
ใช่แต่เนื่องจากตัว Exotic อะครับเขาจะมี
ครับ
หนังที่ค่อนข้างมี texture ใช่ไหมครับมันจะมีร่องมีซอกมีมุมต่างๆ
ครับ
ถ้า trick ที่ใช้เนี่ยครับเราอาจจะต้องทำให้ตัวครีมอะเหมือนมันไม่เป็นก้อนนะครับก่อนลง
ครับ
มันตัวครีมจะได้ไม่เข้าไปฝังในนี้มาก
อื
อาจจะต้องแบบว่าเหมือนทำให้มันซึมแบบนี้แล้วก็ลงเนี่ยครับ
ม ครับ อ่า
มันก็จะเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับในการทำหลังจากที่ลงครีมมันเนี่ยเราจะเห็นว่า เหมือนผิวมันจะ matte ขึ้นเพราะว่าอันนี้มันยังไม่เสร็จขั้นตอนนะครับ
อืม ครับ
ใช่เราจะต้องรอสักประมาณนิดนึงเนี่ยครับพอเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะใช้แปรงขนม้าเนี่ยขั้นตอนเนี้ยครับที่คุณจ๊อบถามก็คือค่อนข้างสำคัญคือเราจะเอา
ครับ
ครีมส่วนเกินออกจากที่มันจะแบบดูเป็นหม่นๆหมองๆอย่างนี้อยู่นะครับพอเราแปรงออกแรงแปรงปุ๊บ
อืม ครับ
เนี่ยครับจากที่ตอนแรกมันจะค่อนข้างจะไอ้นี่แล้วมันก็จะ
อ่า มันดูแววขึ้นมันดูแบบเงาขึ้น
ใช่ครับมันจะดูแบบมีความเงางามขึ้นแล้วก็บำรุงไปในตัว
อืม
เนี่ยครับวิธีไม่ยากอันนี้ก็คือ
นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมเอามาเพราะว่าไม่กล้า
<laughs> ครับใช่จริงๆก็ง่ายๆเลยครับใช้แค่ตัว Reptile ทีนี้ อีกด้านหนึ่งของกระเป๋าเนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นหนังผิวเรียบ
<laughs> ครับ
ใช่ครับหนังผิวเรียบก็ จะใช้เป็นตัวนี้ครับผมเป็นตัว Saphir Lotion นะครับ ก็จะเหมาะกับเครื่องหนังชิ้นใหญ่หน่อยวิธีใช้เหมือนกันครับแค่เหมือนเทเท่าแบบประมาณเม็ดข้าวเนี่ยครับแล้วก็ค่อยๆใช่ครับ
โอ้ใช้น้อยมาก ผมว่าผมต้องมีตัวนี้หลายขวดแน่ๆเลยเพราะมีรองเท้า <laughs> ร้อยคู่
ใช่ครับใช่มันใช้ง่ายแล้วก็แบบซึมไวแล้วก็แบบกำลังดีทีนี้
ครับ
เราก็จะเหมือนเดิมครับทุกครั้งที่ลงครีมรอแห้งเสร็จแล้ว
ใช้แปรง
ใช้แปรง
อื
เนี่ยครับอ่ะลองดูฝั่งนี้ก็ได้ครับฝั่งที่ใช้แปรงปัดเอาแว็กซ์ส่วนเกินออก
ม ครับ ครับ
แต่ในกล้องอาจจะดูแอบยากนะครับเนี่ยมันจะมีความเงาคลีนสวยอันเนี้ยตอนที่ยังไม่แปรงมันจะแบบ
อืม
ดูเหมือนแบบยังมีครีมเกาะอยู่มีแว็กซ์ส่วนเกินอยู่เนี่ยครับผมเนี่ยครับจริงๆ
อืมสวยเลย
การดูแลกระเป๋าเนี่ยไม่ได้ยากมากเลยขั้นตอนใช้ง่ายมากแค่แบบเพียงเราอาจจะเลือกใช้ให้ถูกประเภท ของหนังกับครีม
ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นผมก็ต้องดูแลเขามากขึ้นด้วยการแบบว่าอาจจะสัก6เดือนครั้ง3เดือนครั้ง ถ้าเป็นกระเป๋านี่ควรจะ
จริงๆผมว่าบ่อยกว่านั้นได้นะครับใช่เพราะผมว่ายิ่งเครื่องหนังชิ้นใหญ่อะ
บ่อยกว่านั้นได้
ผมว่ามันยิ่งแห้งหรือว่า แตกได้ไวเหมือนกันนะครับถึงแม้เราจะไม่ได้ใช้เองก็ตามหนังมีโอกาสหนังแข็งหนังกรอบหนังอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม
ผมว่าถึงเดือนละครั้งอะ
เดือนละครั้ง
นำมา condition
โอ้โห Martinphu ก็มีกระเป๋าเยอะมาก <laughs> รองเท้าก็เยอะอีก
ใช่ครับใช่อาจจะต้องมีวันหนึ่งที่แบบว่า โอเคหรือผมไม่แน่ใจอาจจะ2วันหรือเปล่า
<laughs> ต่อวัน
ใช่คือทำแต่แบบ condition
โอเค
นำมาเรียงคิวแล้วก็
เรียงคิวทีเดียวเลย
เก็บเข้า ตู้ไว้
ได้จะทำเป็นคอนเทนต์ให้ทุกคนดูนะ
ครับ ครับผม
<laughs> ได้ครับ
ใช่ครับ
นี่ก็สวยเลย
ใช่
คุณต่อครับคราวนี้นอกเหนือจาก Exotic แล้วเนี่ยผมก็มีน้องใบใหญ่ที่เป็นหนังเรียบ
ครับ อ่า
แต่ผมอยากจะลอง clean ดูเองได้ไหมฮะ
ได้ครับมาเดี๋ยวผมสอนเองวันนี้
อ่า ผมอยากจะได้อะไรแบบนี้ด้วย
โอเคได้ขอผมพิเศษครับ
นี่ คุณต่อรู้ไหมว่าอันเนี้ยทำให้ผมอยากจะขัดรองเท้าขึ้นอีกประมาณ 100%
อ๋อ
และผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็ต้องรู้สึกเหมือนผมด้วย
ครับอันนี้จริงเป็น Product ของ Saphir นะครับ Polishing Mat ก็เดี๋ยวจะมีเข้ามาจำหน่ายอยู่เหมือนกันครับยังไงรอใครที่สนใจก็รอติดตามดูได้อีกทีครับผม
ผมว่าทุกคนต้องรู้สึกเหมือนผมแหละนี่ครับมาเป็นใบนี้ครับ
โอเค ได้ครับ
นี่
นี่เป็น Frank Flex
ครับ
แล้วก็เป็นตัว Market Tote หนัง Tumble Leather จริงๆมันก็คือหนัง Full Grain ที่ผ่านการกระบวนการฟอกแบบเอานำเอาไปปั่นนะครับมันจะได้ความทนทานยืดหยุ่นแล้วก็ทนมากใช่ครับ
ครับ ครับ ทนมาก ผมต้องเริ่มต้นจากยังไงครับคุณต่อครับ
โอเคได้เลยขออนุญาตนะครับ
เราก็ต้องวางกระเป๋าเอาเป็นแนวตั้งแนวนอนดีครับ
จริงๆแนวประมาณอาจจะเอียงๆนิดนึงก็ได้ครับใช่ใช่แล้วก็
อ่า เอียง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 นะทุกคนจะได้เห็นนะครับ
step แรกเลยคุณจ๊อบลองใช้แปรง
แปรงอ่ะแปรง
ใช่ครับ ปัดฝุ่นปัดอะไรเงี้ยออกก่อน
ประมาณนี้
ใช่ครับ
ที่ต่างแหละเพื่อนๆ
เดี๋ยวเราจะใช้เป็นตัว cleanser นะครับมันเหมือนเป็นตัว soft เหมือนเป็นตัว soft cleaner ของแบรนด์ Saphir เขาในการเอาคราบสกปรกเบื้องต้นออกแล้วก็เหมือนกับเปิดผิวให้พร้อมรับ conditioner ในขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวผมช่วยไหมครับ
ได้เลยครับเอาทรงต้องช่วยหนักเลยครับต้องช่วยหนักเลยครับ
ใช่คุณจออาจจะถือประคองไว้ก็ได้เดี๋ยวขั้นตอนนี้เดี๋ยวผมช่วย
โอเคโอเคเดี๋ยวประคองให้นะครับ นะครับ
โอเคหลักการเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ใช่ครับเราแค่พันผ้าไว้แต่
เป็นตัวไหนครับ
cleanser เนี่ยมันค่อนข้างเหลวนะครับค่อนข้างไหลเป็นน้ำเวลาใช้เนี่ยควรจะเอา มือปิดตรงนี้นะครับแล้วก็เหมือนเทลงตรงนี้เพื่อไม่ให้มัน ไหลลงมาเยอะนะครับนิดนึงแล้วก็ค่อยๆไล่ไปขออนุญาตนะครับเนี่ยครับไล่ไปทีละจุดครับ
ครับ เพื่อนใครที่แบบว่าใช้งานหนักๆแล้วไม่ค่อยได้ดูแลอะไรเขาเนี่ยสักเท่าไหร่ควรจะลง cleanser ก่อน
ใช่ครับ cleanser ก่อนเพราะว่าแบบ
เนาะเพราะว่านอกจากเขาทำความสะอาดแล้วเขาช่วยเปิดเหมือนเปิดรูขุมขนใช่ไหม
ใช่ครับใช่มันเป็นเปิดรูขุมขนแบบ
<laughs> เหมือนกับว่า
พร้อมสำหรับขั้นตอนต่อไปครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผ่าน
นี่ได้เลยครับ
นะครับ ใช้มานานยังนะครับคุณจอใบนี้
โอ้โหนานนะก็ตั้งแต่นำเข้าแบบสักเป็นปีนะครับเป็นปี
ปีประมาณปีที่แล้ว
แล้วพวกแบบนี้ครับคุณต่อพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะต้องแบบลงพวกสเปรย์กันน้ำไหมฮะหรือว่าไม่จำเป็น
ถ้าหนัง type เนี้ยผมไม่ค่อยแนะนำสเปรย์กันน้ำเท่าไหร่ครับจริงๆมันได้นะครับแต่ว่าสเปรย์กันน้ำมันจะ
ครับ
เหมือนจะเคลือบไว้เพื่อปกป้องไว้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่ามันจะทำข้อเสียก็คือแบบว่า ผิวที่มันเป็น smooth อะครับ
มันจะหายไปด้วยมันจะมีตัวเคลือบ
ใช่มันจะ matte ใช่มันจะออกเป็น matte look แบบ matte finish แหละใช่ครับ จริงๆขั้นตอนนี้หนังก็แววมากๆแล้วนะครับแต่ว่า อันเนี้ยเป็นอีกขั้นตอนต่อไปและ เป็นโลชั่นครับในการ conditioner เลย
อืม
แต่ตรงนี้เราอาจจะลงมากกว่าเม็ดข้าวได้แล้วนะครับเมื่อกี้ผมแนะนำเม็ดข้าวเพราะว่าไซส์ของรองเท้าเนี่ยมันเหมาะกับประมาณนั้นแหละ
แล้วผมมีหลายสิบใบมากเลยครับคุณต่อ <laughs> คงจะต้องมีอันนี้เนี่ยหลาย
ครับผม
ขวดอยู่พอสมควร Saphir นี่เขาก็เป็นแบรนด์ที่เก่าแก่เนาะ แล้วก็แบบ โด่งดังมากๆแล้วที่นำเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเรียกว่ามีครบทุกหมวดหมู่เลยไหมครับคุณต่อ
ใช่ครับ Product Line หรือว่าเป็น มีค่อนข้างเยอะแล้วก็ครบ
ครบ
ทุกหมวดหมู่เลยครับผม
คราวนี้เผื่อแบบมีคนที่เขาแบบ advance อย่างเงี้ยครับสมมติแบบ
ครับ
เหมือนรองเท้าอย่างเงี้ยคุณต่อเรามีแบบเติมเสริมเติมสีอย่างเงี้ยกระเป๋านี่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ อ่า มีครับแต่ส่วนใหญ่กระเป๋าที่แบบสีตรงที่แบบมันอาจจะเริ่มซีดหรือถลอกส่วนใหญ่จะไม่ได้เป็นช่วงกลางๆใช่ครับแต่มันจะเป็นช่วงตามขอบตามมุมต่างๆตรงนั้นน่ะจริงๆเราอาจจะใช้เป็น
ครับ อ่า
จุด ก็คืออาจจะใช้เป็นใช่ครับเป็นจุดอาจจะใช้เป็นตัวครีม
เป็นจุดๆไป
1925นะครับ
1925
ใช่ครับเป็นครีมสีก็ อย่างใบนี้ก็คือใช้สีดำนะครับก็จะ วิธีลงก็จะลงเหมือนกันเลย
แต้มแค่บางจุดที่แบบอยากจะเติมสีเขา
ใช่ครับแต้มๆให้บางจุดส่วนใหญ่ผมว่ากระเป๋าก็จะเป็นแค่ประมาณจุดพวกนี้แหละเนาะ
ครับ
ใช่ไหมครับที่แบบว่า มี จะมีรอยบ้าง ใช่ครับที่ผมสาธิตไปครับก็ผมคิดว่าไม่ยากมากจริงๆหลายๆท่านก็สามารถทำตามได้ที่บ้านนะครับผม
ครับ ก็เรียกว่าต้องจัดไปให้ครบเนาะ ทั้งแปรงนะครับซึ่ง
จะแปรงอาจจะมีแปรงไว้ครับ
สำคัญมากๆเลยเพราะว่าผมเห็นว่าทุกขั้นตอนต้องใช้แปรงแล้วก็ต้องมี2ตัวนี้
ครับ ครับ
ก็คิดว่าทุกคนน่าจะทำตามได้ง่ายๆ
ใช่ครับ
และสำคัญผมว่าทุกคนจะต้องมีแมทอันนี้ด้วยจะเท่
<laughs> สงสัยคนน่าจะหาการไม่ควักแล้วตอนนี้
เนี่ย <laughs> เอากลับบ้านกันเลยอันนี้
<laughs>
ครับคุณต่อครับแล้วนอกจาก ผลิตภัณฑ์ของ Saphir เนี่ยแน่นอนว่าคนที่รักกระเป๋าและเครื่องหนังเขาก็ไปดูแลกระเป๋าและเครื่องหนัง
ครับ ครับ
ถ้าเป็นรองเท้าเนี่ยก็คือใช้ตัวนี้กับรองเท้าอย่างผมใส่เป็นอย่างเงี้ยมันเป็นบดวดหลังเงื้อหนังเรียบเอาเนี่ยไปใส่ได้เลยใช้ได้เลยใช่ไหม
อ๋อ แน่นอนครับเพราะว่าตัว Saphir เนี่ยจริงๆก็คือมันใช้กับเครื่องหนังทุกประเภทแค่เราใช้ให้ตรงกับประเภทครีมอย่างเช่น Exotic ก็คือใช้ครีม Reptile ก็ใช้ได้หมดเลย Smooth Leather ก็ใช้ได้หมดเลยจะรองเท้าเครื่องหนังกระเป๋าได้หมดเลย
ว้าวเพราะฉะนั้นเนี่ยคุ้มค่ามาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
เครื่องหนังทั้งหมดเข็มขัดคุณผู้หญิงคุณผู้ชายใช้กันทั้งครอบครัว
ใช่ครับ
ต้องมาจัดจริงๆครับกับ
ใช้ได้หมดเลย
Saphir เนาะ
ใช่ครับผมแล้วคุณจ๊อบรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
ก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้มีโอกาสมาออกในของรายการของTalk
ครับ
and Shine แล้วก็ทุกคนสามารถเอาไปทำตามได้ แล้วก็ได้เอาน้องมาชุบชีวิตแล้วก็ได้เอาน้องมาออกรายการด้วยก็รู้สึกว่าดีใจครับสนุกแล้วก็อยากจะได้ไอแมทเมื่อกี้นะฮะถ้ามาแล้วบอกด้วยจะต้องเอาไปทำคอนเทนต์แล้วก็เอาไปขัดที่ห้องครับ
โอเคครับ อ่า โอเค อ่า ได้ครับทีนี้ อยากจะให้คุณจ๊อบฝากนิดหนึ่งว่า ต่อไปเนี่ยทางช่องของ Martinphu หรือทางคุณจ๊อบเองเนี่ย แบบว่ามีอะไรที่อยากจะทำบ้างครับในปีนี้
ปีนี้เนี่ยมีหลากหลายโปรเจกต์ลับมากๆเลยครับ
โอเคครับ
อย่างแรกเลยคงจะอาจจะมีน้ำหอมออกมาอีกสักหนึ่งกลิ่น ผมเคยออกเป็น Gentleman Wardrobe Collaboration กับ Wise Perfume
อ่า ครับ
ซึ่งไปอยู่ในร้านสูตรทั่วโลกแล้วตอนนี้ทั้งญี่ปุ่นทั้งอังกฤษแล้วก็ในประเทศไทยนะครับ ปีนี้อาจจะออกมาอีกสักหนึ่ง collection Exclusive นะครับ
ครับ
แล้วก็ปีนี้เนี่ยเป็นคลาสที่เกี่ยวกับเรื่องของ personal branding เยอะมาก
Personal branding ครับ
แล้วก็คลาสออนไลน์ ตอนนี้แทบจะทำห้องเป็นสตูดิโอแล้วครับ สอนออนไลน์เยอะมาก ตอนนี้ทุกวันต้องรีบกลับบ้านเพื่อไปสอนออนไลน์
ครับ อืม
เพราะว่ามีต่างจังหวัดนะครับที่อยากเรียนแม้กระทั่งต่างประเทศ
ครับ
อยู่สวิสก็เรียนพัฒนาบุคลิกภาพไปได้ แล้วองค์กรก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของ personal branding
ครับ
หนักมาก แล้วตัวเองก็ทำใช้ Martinphu มาตั้งแต่ปี 2009 ครับ ก็เหมือนเป็น case study ว่าทำยังไงให้ตัวตนของเรากลายเป็นแบรนด์บนโลกออนไลน์ แล้วแข็งแรงพอที่จะไป collaboration กับแบรนด์อื่นๆ
ได้ครับ
ครับก็เป็นสิ่งที่เป็นโปรเจกต์ในปีนี้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่อง Martinphu
โอเคครับ
จะได้ทำคอนเทนต์นู่นนี่นั่นนะครับ อาจจะมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น อาจจะมี Job Beauty จ็อบพาชิมเข้ามาแทรกนะครับให้ทุกคนได้แบบสนุกสนานครบทุกรสครับ
โอเคครับ ครบทุกรส
กับการเสพคอนเทนต์ของ
ครับ
ในฝั่ง YouTube แล้วก็ในแพลตฟอร์มอื่นๆครับ
ได้ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณคุณจ็อบมากนะครับที่มาร่วมรายการในช่องของเราแล้วก็ยังไงผมฝากเพื่อนๆลองติดตามดู คอนเทนต์นี้ได้นะครับผมแล้วก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับเป็น YouTube Instagram แล้วก็ช่องทางอื่นๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณคุณจ็อบอีกครั้งนึงนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณต่อด้วยเช่นเดียวกันครับขอบคุณนะครับ